เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กันใน Game Dead by Daylight นะครับผมก็ห่างหายจากการ cast Game เล่น Game ให้คุณผู้ชมดูมานานค่อนข้างแบบหลายคลิปมากๆกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าผมแบบอัดทำ cover เล่นๆลงช่องอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งวันนี้ผมจะกลับมาเล่นฆาตกรให้ได้รับชมกันนะครับผมซึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะเล่นฆาตกรที่มีชื่อว่า The Chef นะครับผมหรือว่า Michael Myers นะครับผมนะก็สำหรับเซต item เซต perk อะไรพวกนี้ผมหยิบไปเนี่ยเป็น perk ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็คือมีกา ก็มี perk ของด็อกเตอร์นะครับผมก็คือลด รัศมีลดลงอะไรประมาณอย่างนี้เนาะแล้วก็นี่เป็นกระทืบแรงนะครับผมกับผมเอาแมงมุมขยุ่มหลังคาไปด้วยนะฮะ แล้วก็นี้ผมหยิบเครื่องเซ่นเป็น หมอกบางลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผมหยิบกระจุกผมนี้ไปเพื่อที่ว่าผมจะได้ขั้น3ได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมส่วนหลุมศพเนี่ยผมก็หยิบหลุมศพไปเพื่อที่ว่าผมจะได้ปลดล็อกความสามารถในการที่จะจับแทงได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือเนี่ยเราจะต้องดูดขั้น3แบบว่ามากขึ้นนะครับผมนะซึ่งมากขึ้นมากๆเลยกว่าที่เราจะแบบแต่มันก็แลกกันมากับการที่ว่าเราจะได้ขั้น3แบบไม่จำกัดนะครับผมซึ่งเรามากดหาห้องกันเลยดีกว่าครับเรามาดูกันว่าสำหรับ killer สำหรับตัว Michael Myers ตัวนี้นะครับที่ผมเล่นสาย perk ประมาณนี้จะเป็นยังไงนะครับเราไปดูใน Game กันดีกว่านะครับผม โอเคฮะเราเข้ามาอยู่ใน Game กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ด่านนี้ค่อนข้างที่จะมีความ กว้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม ผมเห็นเซอร์อยู่ตรงนู้นนะ โอเคผมดูดไปก่อนครับผม ขออนุญาตดูดครับขออนุญาตดูดครับ ขออนุญาตดูดครับทุกคนโอเค วันนี้ผมดูดฟรีนะทุกคน ผมก็ยืนดูดเพลินๆน่ะ ยืนดูดยาวๆเลยคนเนี้ย ผมก็ยืนดูดไปเลยครับผมจังหวะนี้ ยืนดูดไป ยาวๆ โอเคครับดูดหมดแล้วผม ให้ผมเอาคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเอาคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไหนๆเขาก็ AFK แล้วนะครับเราตัดกำลังผู้รอดชีวิตทิ้งหนึ่งคนนะครับผมนะ โอเค จริงตัวแมงมุมเนี่ยคือผมจริงๆคนนี้มันมีขาแมงมุมนี่หว่า ผมลืมดูครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรเรืองแสงตรงนี้ครับเมื่อกี้ ผมจะต้องมาเก็บ quest นะครับซึ่ง อยู่ไหนแล้ววะ ขายแมงมุม ผมหาไม่เจอเอ้ยไม่ใช่ขายแมงมุมอะไรวะ เป็น คล้ายๆเหมือนคริสตัลครับ อ้าว แล้วมีแต่คนออกครับทุกคน ตายแล้วครับงานนี้ ออกไปแล้ว2คนครับ คือออกกันหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ คือออกกันหมดแล้วทุกคน ทำไงวะ ตอนนี้คือทุกคนเขาเป็นบอทยกเว้นคนล่างสุดนะครับ กับคนที่2ครับแต่ว่าเหมือนเขาจะ AFK นะครับซึ่งไม่รู้เขายังยืน AFK อยู่หรือเปล่า อ๋อไม่ AFK แล้วเหรอ อะไรล่ะพี่ อะไรล่ะพี่ ก็คือจะให้ผมฟันให้ได้เลยไง ไม่เอาไม่ดูด ไม่ใช่ไม่ดูดผมไม่ตี อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ผมขอดูดให้ครบก่อนได้ไหม แป๊บนึง ผมจะแสดงให้ดูว่า อะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ ผมจะแสดงให้ดูว่า เฮ้ยทำไมเลือดสีม่วงอ่ะทุกคน ทำไมเลือดสีม่วง คือผมปรับเป็นเลือดสีม่วงวะ เฮ้ย มันคือเลือดหรือเปล่าทุกคนหรือมันคืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ผมว่ามันน่าจะเป็น quest ปะ ให้เราเดินตามไปนะครับแล้วก็ เราน่าจะพบกับ อะไรสักอย่างนะครับ นี่ไง ทำ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอดูหน่อย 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 ขอดูหน่อยมันจะเต็มแล้ว เฮ้ยจะเต็มแล้วอ่ะ โอเคครับผมเต็มเรียบร้อยแล้วครับ เราเข้าสู่ขั้น3แต่ว่าเราสามารถจับแทงได้ครับตอนนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ลาก่อน เราจับแทงแบบ ไม่มีความใยดีนะครับทุกคน โอเคเรียบร้อยครับ นี่คือสิ่งที่ผมเล่นกระสายนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะ จับแทงได้เลยนะผมแต่ว่า ไปไหนแล้ววะ เราสามารถที่จะเดินคือเราไม่ต้องจ้วงแทงก็ได้ครับเรา แค่เดินให้หาเขาให้เจอแล้วเราก็จับเขาแทงเลยนะผม เรียกได้ว่าเป็นสายหนึ่งที่ผมว่า ค่อนข้างที่จะ โหดพอสมควรเลยครับแต่ว่า perk ผมอาจจะแบบไม่ได้เข้าถึงได้แบบว่า อะไรขนาดนั้นไง เอ้าผมไม่ได้จะตีฮัลโหล ผมขอโทษ ผมไม่ได้จะตีไงทุกคนประเด็นอะ ล้มไม้หนึ่ง step ถ้วนผมยัดเลย ปุ๊บปุ๊บโอเคฮะ ผมจะไม่ตีนะครับผมจะจับเขาจ้วงแทงอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่ง้างตีเขานะ ล้มไม้ไปเลยโอเค เอาคนนี้บอทนะเนี่ย บอทเขาก็จู้เก่งเอาจริง บอทเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ เออผมก็ต้องจ้วงบอทก่อนวะ ไม่งั้นผมว่าไม่น่ารอดครับทุกคน ผมต้องไปเอาคนที่สองก่อนนะเพราะว่าคนที่สองเขาเป็นคนจริงๆเล่นนะครับ ผมเห็นใครได้ป่ะเมื่อกี้ใช่นี่ไง ล้มไหม โอเค เอาเลยครับเอาเลยผมจ้วงเลยจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยทุบไหล่ผมโอ้ยโอ้ยเออเฮือ เรียบร้อยฮะ ร่วงครับผม ผมว่าเขาน่าจะอยู่กันฝั่งนี้นะเพราะว่า ผมตีเขาล้มแล้วเขาไป ชุบเพื่อนขึ้นมาเนาะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะนะ ผมเจอคนเล่นจริงๆแล้วครับทุกคน อะไรเล่าอะไรเล่า ผมไม่สนนะครับ โอเคเพื่อนคนนั้นเขาน่าจะออกเลยแหละผมดูจากทรงละ เพราะนั้นคนนี้ ยังไงก็ โดนแขวนอยู่ดีครับ รอดหนึ่งครับทุกคนโอ้โหผมเสียดายว่ะ รอดหนึ่งคนนึงอ่ะ โอ้เสียดายทุกคนผมเสียดายว่ะ หลุมอยู่ตรงนี้พอดีนะครับปิดหลุมไปเลย แล้วดีนะเมื่อกี้มันไม่วิ่งมาฝั่งนี้ไม่งั้นมันลงหลุมมาแล้วทุกคน ผมก็เพิ่งเห็นว่าหลุมอยู่ตรงนี้นะเพราะว่านี่ไงมันมีคนเอา perk มาครับไม่ใช่ perk มันมีคนเอาเครื่องเส้นมาครับทุกคน ก็คือช่องทางหนีจะเกิดในกระท่อมฆาตกรแต่ว่า กระท่อมฆาตกรคืออันนี้ปะใช่น่าจะใช่แหละก็คือบ้านเล็กนะทุกคน หลุมก็เลยมาเกิดโอกาสเกิดตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคฮะเราค่อนข้างที่จะ จบไวพอสมควรเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันอีกสักตาหนึ่งละกันนะครับนะเพราะว่าตานี้ก็ออกไป2คนเช่นกันนะโอ้โหรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าบอทเล่น2คนเลยนะผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับผม เอาละฮะกลับมากันกับตาที่2ของเรานะครับกับร้านแก๊สเทเว่นด่านเดิมบอกว่า ด่านเดิมนี่ว่า ใช่ไหมเอาไม่ใช่ด่านเดิมครับทุกคนผมขออภัยครับ ผมนึกว่าด่านเดิมนะครับเนี่ย ถ้าด่านเดิมเนี่ยจะหามากครับ ผมอยากจะเล่นเนียนๆก่อนเนี่ยทุกคน อ้าว ทำไมผมต้องเจอคน AFK อีกแล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับไม่ค่อยเข้าใจจริงๆว่า ทำไมผมต้องเจอคน AFK อีกแล้วครับทุกคน โอ้ไม่ตีแล้ว ผมว่าจะแบบ เขาเป็นคนที่มีขาแมงมุมผมอยู่นะเฮ้ยเพราะฉะนั้นผมดูดฟรีว่ะ ผมดูดฟรีว่ะ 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 ผมดูดฟรีว่ะทุกคน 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 ผมจะเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมจะเลี้ยงเขาไว้ก่อนครับผมจะยัง ไม่ทำอะไรเขานะฮะ เพราะว่าผมจะต้องเก็บขาแมงมุมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมจะดูดจนกว่าจะเต็มนะครับ เราวิ่งแบบไม่โกงไม่กลัวผมเลยไง คือรู้ว่าผมจะดูดอย่างเดียวว่างั้นเถอะ โอเคครับคนนี้ผมดูดใกล้เต็มแล้วนะ เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จเลยเหรอ เอาเสร็จเลยเหรอ ผมว่าจะแบบวิ่งอ้อมสักนิดหนึ่ง มันเอาเสร็จเลยครับทุกคน ผมว่าเกมไวนะเนี่ย ผมบอกตามตรงเลยว่าเซตนี้เนี่ย เราอาจจะโดนไปก่อนสักแบบ2เครื่องหรือ3เครื่องเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคน เพราะว่าเราจะต้องเอาเวลามาดูดเซอร์ก่อนนะทุกคน อะไรเล่าอะไรเล่าผมจับแทงเลย เรียบร้อยครับทุกคน ร่วงไปแล้ว1คนครับสำหรับดาไว้นะครับผมดาไว้ป่าวะดาไว้แหละใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยนะฮะร่วงครับผม โอ้โหผมก็แอมเลยหิวน้ำครับตอนนี้ ร่วงไป1แล้วนะฮะ ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่า โอเคครับคนที่2ก็คือคนนี้ผมจับแทงไปเลยครับผม เอาจริงไหม ผมว่าโคตรโหดเลยเลยสำหรับสายแบบจับแทงอะทุกคน แต่อาจจะเสียเวลาเรื่องของการแบบ ต้องมาดูดให้มันขั้น3ก่อนครับซึ่ง ผมจะบอกว่า สำหรับตัวนี้แล้วเนี่ยการที่ เราเอาขั้น3ตลอดมาเนี่ยมันทำให้ ผมยัดไม้ไม่เกี่ยวมันทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะจับแทงได้เลยเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งมันหาย เอ้าหายครับ อ๋อออกทางนี้ ผมยัดไม้นะผมบอกก่อน อะไรเล่าอะไรเล่า ผมดูก่อนครับโอเคครับไม่มีเอาเครื่องเส้นที่เป็น แบบเขาเรียกว่าฟิกหลุมมาครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหาหลุมกันต่อไปนะ หลุมจะเกิดตรงไหนเราไม่อาจทราบได้นะทุกคน เราก็ต้องเดินหากันต่อไปนะ ระหว่างเซอร์กับผมใครจะเจอหลุมก่อน โอ้โหเซอร์เจอหลุมก่อนผมทุกคนโอ้โหเสียดายว่า ผมแบบตรงนี้คือจริงๆว่าผมอะสามารถที่จะจ้วงเขาได้เว้ยแต่ผมเลือกที่จะไม่จ้วงไงผมเลือกที่จะแบบจับแทงเขาอ่ะ ผมก็ลืมนึกไปเลยนี่หว่าทุกคน โอ้ยผมเสียดายมากๆนะครับตอนนี้เสียดายจะจัดนะครับแต่ว่าถือว่าสายนี้ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันโหดมากถ้าเกิดสมมติว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอตี้ที่เขาแบบปั่นไฟกันเร็วๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากสำหรับเราเพราะว่า คืออย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะโดนไปก่อนสักแบบอย่างเมื่อกี้เราโดนไป2เครื่อง3เครื่องอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ว่าเราจะต้องใช้เวลาในระหว่างที่เซอร์กำลังปั่นไป2เครื่องเนี่ยเราจะต้องดูดให้มันขั้น3ให้ได้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อาจจะเสียเวลาในส่วนของตรงนี้ไปนะถ้าเกิดสมมติว่าเป็น map ที่แบบมีความโล่งอย่างเงี้ยก็จะดูดได้ง่ายหน่อยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น map ที่แบบว่าแบบมันเป็นห้องห้องอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าดูดยากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะก็เอาไปเล่นก็ได้นะครับทุกคนสำหรับ perk นี้แล้วก็สาย set item ประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะที่สำคัญก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคฮะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปนะครับผมก็จะมาแนะนำเซต perk อีกทีหนึ่งนะครับผมนะผมใช้เป็นตัวแมงมุมของตัว Michael Myers หรือว่า The Shape เองเลยนะครับผมนะแล้วก็ผมใช้เป็นตัวของ The Doctor 2 อันก็คืออันนี้นะครับผมเป็นการลดรัศมีความน่ากลัวลงนะครับผมกับอีกอันนึงเนี่ยเป็นกระทืบเครื่องนะครับผมกับอันสุดท้ายเนี่ยเป็น perk อีกานะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ตำแหน่งของตัวเซอร์ได้นะครับผมนะก็ทำให้เราเนี่ยเจอเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนตัวของอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะฮะผมก็ ผมมาแนะนำให้เอาหลุมศพอันนี้นะครับผมกับอีกอันหนึงก็คือตัวกระจุกผมเนาะแต่ว่าอย่างเนี่ยผมเล่นไปเหลือกระจุกผมแค่อันเดียวอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ซีเรียสแบบผมนะแบบว่าแบบมันจะหมดแล้วเราแบบอยากใช้อันอื่นแทนนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวของอันนี้ครับผมอาจจะเป็นตัวอันนี้หรือว่าคู่กับตัวนี้หรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นการเพิ่มการสะกดรอยเพิ่มขึ้น 25% กับหลุมศพก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนหลุมศพเป็น ชิ้นส่วนก็ได้เช่นกันนะครับผมนะก็สำหรับการแนะนำเซต perk ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปอย่างเป็นทางการเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ